นกมันเยอะมาก ท้องแดงสวยๆค่ะ สวยมากเลยท้องแดง อืมอืมอืม อืม นี่ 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 นี่ค่ะสามตัว โอ้โหเสียง เข้าแน่เลยค่ะ แต่ดีที่ว่าไม่ใช่เพลงไอ้นั่น เพลงลิขสิทธิ์ คุณยายอยากให้เห็นหลายตัว เขามาพร้อมกันหลายตัวเลย นี่อีกตัวหนึ่งค่ะ เนี่ยอ๋อมาแล้วมาแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห นกนกนก นกมาค่ะ นี่มาอีกแล้วเสียง ลั่นเลย โอ้ยท้องแดงนี่สวยมากไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปแล้วค่ะนู่นนู่นนู่น มาเร็วมา มาเร็ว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  เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว กินขนมเร็ว มาเร็ว มา มาเร็ว นั่นแหละนั่นแหละ ขนมเร็วมา มา มาเร็ว เร็วมาเร็ว มา มา เนี่ยไปแล้ว เร็วมาเร็วมาเร็ว มา มา มาเร็ว โอ้ยกาดำก็ขู่กาหรอกค่ะ โอ้ยกระแตหรือเปล่าเนาะกระแตจริงๆ นะไว <laughs> ถ้าไปไวต้องเป็นกระแตค่ะ เนี่ยกระแต ไวจริงๆค่ะกระแต นี่ไม่เคยมาแต่กลัว นู่นอยู่ทางโน้นก็นู่นนะคะ <laughs> นู่นอ่ะอยากมานะคะอยากมา อยากมา โอ้วันนี้ก็มาเอ้ามาลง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 มา กินเร็วนั่นแหละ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  นั่นแหละกินเลย นั่นแหละ นั่นแหละ ว้ายกระแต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  ว้ายไปแล้วนู่นกระแตค่ะนู่น ปากแหลมๆนู่น นู่นนู่นนู่น นะนะ นั่นคือกระแต มาใกล้แล้วมาใกล้แล้ว นั่น เอาเอาเอา เอาเอาเอา อยู่กับกระรอกแล้วค่ะทีนี้เอาอยู่กับกระรอกแล้วค่ะทีนี้ เอานั่นนั่นนั่น เอาทีนี้มาสามแล้วค่ะ เขากินอะไรอ่ะ นกพิราบไปเขาก็จะลงมา เอากลับไปแล้วกลับไปแล้ว เอา แต่ตัวนี้ <laughs> อันนี้มามองหน้าไอ้นั่นน่ะ หางสวยมากเลย ตัวเล็กนะคะ ตัวนี้ ตัวลูก เล็กมาก มันจะขยายขึ้น เอ้า อุ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เปลี่ยนตัวมาค่ะ โน่นทางโน้นน่ะ โน่น โน่น โน่นนะคะ ตามกิ่งไม้นั่น เสียงเพลงนะ เสียงเพลงออกกำลังกายคงไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ มันไม่ใช่เพลง นี่ ออกกำลังกายตอนเช้า ทางนี้จะมีนกเขามา นกเขาดิ มาดูกระแตตัวนี้มั่ง นี่กระแต <laughs> กระรอกกระรอก นี่ตัวนี้เป็นกระรอก หางพวงๆนี่ค่ะ นั่นก็กระรอก นี่ก็กระรอก <laughs> นู่นกระแตไล่เขานั่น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  โอ้โห โอ้โห มาแล้ว มาชัดๆสิ มาใกล้ดี โอ้ กระแตค่ะ กระแต โน่น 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 มาอีกแล้ว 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 นี่กระรอก นั่นกระแตตัวเล็ก เอาไปแล้วค่ะ ไปแล้วนั่น โน่นนะ นายกินแล้วก็วิ่งไปแอบ สองตัวนั่นค่ะ กระแต <laughs> กระแต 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 กระแตจะชอบวิ่งตามพื้น ก็จะมีสามตัวค่ะ โซนนี้นะ เขาก็จะอยู่สามตัว อีกตัวหนึ่งไม่รู้ไปไหน ไม่รู้หายไปทางไหน ฟันเขาจะไม่ค่อยเหมือนกระแตจริงๆด้วย หากันนะ นี่ตัวเล็ก ตัวเล็กค่ะนี่ ตัวเล็ก ตัวที่สามของกระแตโซนนี้ค่ะ ดูเขาเคี้ยว เคี้ยวจะยากไม่เหมือนกระรอกนะ กระรอกก็จะเคี้ยวแป๊บเดียว สงสัยฟันจะไม่เหมือนฟันกระรอก เคี้ยวขนมปังนะคะ นานหน่อย เขาก็จะวิ่งตามพื้นแล้วก็วิ่งไปวิ่งมา นี่อีกตัวหนึ่งอยู่ทางนี้ ไหนล่ะ นั่น มาหากันไหมกันนะ อีกตัวหนึ่ง ได้กินอิ่ม ถ้าไม่มีนกเขาก็จะได้กินอิ่ม เอาไปเลยไปเลยไปเลย หันหลังมานะคะ หันหลังให้แล้วไปไหนหมดสองตัวนั้น อิ่มแล้วมั้งเนาะ เหลือแต่ตัวเล็กนี่ ตัวเล็ก มาหลัง สองตัวเลยตัวใหญ่มาก่อน อันนี้ตัวเล็ก หันหลังมานี่ค่ะ ถ้าเขาอิ่มเขาก็จะวิ่งหนี สองตัวนั้นไปแล้ว ไม่กลับมาเลย เงียบแล้ว วิ่งไปแล้วก็วิ่งมา นานๆจะเห็นเขาขึ้นต้นไม้ เอาทางนี้เลยค่ะ มาทางนี้นะ เอาอยู่นี่ อยู่นี่ เอาไปโน่น ไปนั่งกินที่เดิม <laughs> นั่งที่เดิม นั่งที่เดิม คุณยายก็จะไปโซนอื่น โน่น อิ่มแล้วมั้งโน่น ไปแล้วโน่น โน่น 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 เอาขึ้นต้นไม้แล้ว โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ กระรอกกระแต <laughs> ปลา เก็บภาพไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เก็บภาพดอกไม้ก่อน ก่อนจะออกไปจากสวน กางร่มด้วย <laughs> กางร่มไปด้วยค่ะ อากาศก็จะร้อน สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ